3ครับ น้องคุกกี้ครับคุณนี้คุกกี้คุกกี้ครับ ว่าเดาๆกันถือซื้อวันที่ดีกว่าคุกกี้คุกกี้นี่โอเคอ้าวบนเวทีตามต่อครับ ท่านผอ.สุรชาติบอกว่าชกชก ยังเสิร์ฟขาเขาหามาแล้ว ใครอย่าหลุดอย่าลวกก็พอ โอ้โหเริ่มได้เฮได้ฮาแล้ว ประเภทไทยมุดยาวๆแต่ว่ามันหนัก หนักแรง สวนคืนมาวางแข้งตามอีกทีหนึ่งมาแล้วก็สวนคืน หมดยกที่3ครับ คู่ต่อไปป้อมเพชร กับทางด้านของแทนคุณ รวมพลมวยภาคอีสานที่สนามมวยเมกะไฟจังหวัดร้อยเอ็ด วันนั้น8คู่นำ8คู่นำนะครับแหมสุดยอดกันเลย ฝากคอมวยแฟนมวยให้กำลังแรงใจทุกที่ทุกรายการ เดินทางมาถึงยกที่4เลยครับ มุมแดงนี่คมคมกริชก่อสร้าง ลูกหลานนักชกจากเมืองน้ำดำกาฬสินธุ์ติดเมืองน้ำดำครับ ส่วนน้ำเงินเสือดำอเพชรขุนศึก จากยโสธร 52,000 บาท ยกที่4ครับ โอ้โหอาวุธนี่หลายหลากกันจริงๆอ้าว ได้เจ้าคมกริชนี่คอยสกัดแล้วก็บุกมีอาวุธตามตลอด ดูวันนี้ ว่ายังไงเสือดำ มา โอ้โห โอ้โห แต่ละลูกแต่ละดอกหนักแรงทั้งคู่ หมดยกที่สี่ครับโอ้โห ได้เฮได้ฮา มือเทวดาก็มีบางส่วน <laughs> เลย ยกสุดท้ายแล้วครับ โดยเฉพาะ ท่านที่ติดตามทางเพจพักยกอยู่ในขณะนี้นี่โอ้โห ที่เห็นอยู่บนเวทีนี่สมศักดิ์ศรีสมราคาสำหรับคู่ป้องกันแชมป์กันจริงๆ เดินทางมาถึงยกสุดท้ายแล้วครับยกที่5 หมดยกสุดท้ายนะครับ มวยคู่นี้ ต้อง ประกาศคะแนน อย่างเป็นทางการนะครับเพราะว่าผู้ป้องกันแชมป์ อย่าเพิ่งลงไปลูกอย่าเพิ่งลงไป โดยเฉพาะมวยคู่นี้ครับอุปสรรคเพราะว่ามุมแดงนี่ทำน้ำหนักไม่ได้นะครับถ้าแดงชนะก็ แชมป์ก็ต้องว่างนะครับฟังคะแนนก่อนนะครับ ถ้าน้ำเงินชนะก็ได้แชมป์ไปเลยนี่ ก็ตามกฎกติกาของ ชมรมมวยสยามภาคอีสาน กรรมการ ทั้งสามท่านนะครับกรรมการท่านที่หนึ่ง ท่านอาจารย์ธีรพลละวิวัน ให้แดง 49 น้ำเงิน 47 ท่านอาจารย์วันลบประภาษา ให้แดง 49 น้ำเงิน 47 ท่านอาจารย์มงคลสุรเสน ให้แดง 49 น้ำเงิน 47 ผลปรากฏว่ามุมแดงครับเป็นฝ่ายชนะแต่ว่าแชมป์ ก็ว่างลงนะครับเพราะว่าสาเหตุ ด้วยทำน้ำหนักไม่ได้เหมือนตอนเช้านะครับในขณะเดียวกันครับขอกราบเรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลท่าคันโทของเราให้เกียรติมอบเดิมพันครับ 52,000 บาทกับผู้ชนะคมจิตก่อสร้างครับเชิญครับท่านนายก ขอบคุณมากครับท่านนายกเทศมนตรีขอเสียงปรบมือดังให้กับท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลท่ากระโถงของเราครับท่านวีรพัฒน์ราชชมพูขอบคุณมากครับ